สบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่กับพ่อๆกับช่องของแม่ต้าป่าลุงมื้อนี้ ข้าวคั่วอีกแล้วป่าลุง อาตอ
กับสบายดีพี่น้องแม่ต้าข้าวครัวสิทำเมนู
ทำเมนู
แกงปลา
อือหือแกงปลาป่าลุงเลย
อันนี้กระป๋อม
ปลาตอ
แกงปลาใส่ใส่สมบักเล่นสมบักใบบักขามอ่อน
ใส่ส้มมักเล่นใบมะขามอ่อน
อันนี้ใบผักบัว อันนี้กระป๋อมเฮาสิปิเฮาเฮาเฮาสิเผาแล้วก็คั่วไว้มื้ออื่น
เผาคั่วไว้มื้ออื่นปะลุง
อันนี้สิปิ้ง ไปสบาด
แม่นมื้ออื่นวันศีลวันพระปะลุงเอ้ยมื้ออื่น
เฮาก็สิเอาปลาลงเลยพี่น้อง เอาปลาลงเลยพี่น้อง
ตอนนี้หม้อกำลังเดือดแล้วปะลุง
แม่นข้างหมอไว้เดือดแล้ว
หม้อเดือดแล้วพู ปลาตอ อือหือ อือหือ ปลาลงไปแล้วปะลุง
ปลาแม่น้ำโขง
แม่น
ปลาแม่น้ำโขงบ่ตาเอามา จากบ้านชาวมิว
น่านปลาตอ
เฮาแกงสิบ่ใส่น้ำลาย
ลวกปลาแดกปะลุง
แม่นลวกปลาแดกใส่นิดหนึ่ง
ปลาแดกใส่น้อยนึงแล้วก็ ส้มใบมะขามสิตามลงจักหน่อยหั่นปะลุง่
แม น
แล้วก็ปรุงเลย รอจักหน่อยปะลุงรอจักหน่อย
เฮาก็สิเอาบักพริกลงเลย
หมักพริกลงอีก เด้ พริกลงไป
อืม
ปลาแม่นบ่ได้คนปะลุงบ่แม่นแม่นบ่ได้คะลน
แม่นมันสิเปื่อยเด้
ก็ จานเปื่อยแล้วก็ใส่ส้มหมัก
แม่น
เล่นลงไป
มักเล่น
แล้วก็ ผักบุ้งตามลงไป
ผักบัว
ผักบัวว่าผิดปะลุงเอ้ย
นี่หอมบัวลงเลย แซ่บเนาะ
อื้อหือ
หมดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาแม่น้ำโขงพี่น้องแต่แกงเขาบ่ได้ใส่น้ำลาย ผงนัว
ตามแป้งนัวลงไป
ผงนัว
ผงนัวลงไปปะลุง
แม่ ผงนัวก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าเราได้ซื้อแล้วเนาะ
แม่น
ตะเวนพวก
พี่น้องแล้วแหละพี่น้องปาดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหมดจอมากินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำครอบครัวแม่ต้าเด้อแกงปลาแม่น้ำโขงพี่น้องใส่ส้มบักเล่นใส่ใบบัก ใบผักบัวใบบักขามอ่อนพร้อมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บหมดจอมากินน้ำพี่น้องแซ่บแซ่บเลย มาไปกินน้ำกันบ่สุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อกำลังสิปรุงเลยพี่น้อง ซามิวตักเลยพี่น้องโอ้
แม่นสวัสดีปะลุง
ตักแล้วตักแล้ว
ตักใส่ถ้วยเลยปะลุงผม
ส้มมักเล่น
เป็นตอนเป็นตอน
แซ่บๆถ้าเบิ่งน้ำกันตอนกินอีกพี่น้องบ่ให้แต่เบิ่งเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆเด้อ เข้าเลยพี่น้อง
แม่แม่
แซ่บๆเด้อ
กินข้าวแลงกันเด้อ
แม่น
นั่
นั่น
ข้าวแลงแซ่บ
คุณป้าจะทำนำเด้อ เอฟ ซี
เลยเลยสบายดีป่ะลุงอีกเลย
ๆเด้อโศกแสบญาติ เมนูเฮาก็มีแกงปลาแม่น้ำโขงใส่ส้มบักเลน
แพงไหมลูก
แล้วก็ปิ้งนกพี่น้องแซ่บ
มึงบอกกิน
ใหญ่ใหญ่คุณตาอะไรกันพันเด้อ
เอาลูก เออแบบนี้แม่พอจะสิไปหา
ๆแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่อ้อยกินก่อน
อ้อยบ่กินบ่
มาเริ่มมาเริ่ม
นี่
มาลูก
ส่งไว้
เออ แซ่บแซ่บ
อือแกงปลาแซ่บลุง
ดินแม่น้ำโขง
ดินบ้านบ้านข้าราชการดิน น้ำคลองเขา กิโลละสิบบาท
กินนะ
แต่เก่าครับ
กินหนก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ว่ากิโลละสิบบาทหน่อยไปซื้อแล้ว
ถือพวก
นั่น
มาอ้อยอ่ะ
เอาไปเลยแม่
มาแล้วพี่ละ มาเข้ามา
ต้องซื้อให้คือหลายตัวคือหลายแบบแต่ละสิ่ง
นี่มึงมากินมึงคือดิ้นนี่
มันเขียนของเด็ก
ให้ลูกละ เราเบ็ดอะไร
ขา หนกเหี่ยว
นะคะ เออเออเออเอาลูกเอา มามันเด้อ มามันเด้อ ไปเห็นป้าเมื่อคืนนี่ก็ขายกระเจ้า อยากเอา
เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงแซ่บๆเด้อไปเลยเลย
หลอดเขาก็เรียกว่าเป็ด
ซีถูกตาบัวพันมาเด้อ
หนังหัวเขาจะหลุดเนาะ ตะกี้ย่าน
ไปหาผู้ใหญ่ปะ
ไปส
แน่ทีมขาหนกระบาด
ไปใช่น่ะไปได้ปะหาผู้ใหญ่ น่ะ
หาไม่ใหญ่
น่ะน่ะน่ะจึ๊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 
จังไหนพวก
เนี่ยพ่อนมือเดียวเว้ย พ่อนแล้วแกงมือแบบแบบกับบ่พ่อน
กินยัง
ไผน่ะพ่อมึงพาพ่อนในนั่นบ่อีโช แกงมือแวบแวบ
จึ๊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 
ข้างนี่ก็จับ จับสุราข้างนี่ก็นั่ง
จึ๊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  หึอันนั้นอันนี้ จับผู้ใหญ่จับผู้ใหญ่
จับน้ำนัว
เรียกว่าทีมขาหนกยังอยู่ได้
โศกแสบกับข้านถั่วอยู่ โอ้ย
ข้างเราแล้วก็
ข้านหรอก ข้านหรอก
เลาะเห็นขาหนก
เอ็นเป็นใหญ่กลับมาอีกเลย
ก็ไปกับมาอยู่
หัวแล้ว
แจ๊ะ
จ้ะ
เนี่ย
จ้ะ
พยายามเอินตะตะ
จ้ะ จ้ะแขวยิงหย่ำก็เป็น
ในซ่องพีชแล้วนะมีแต่ปลาสะอีปลาสะสะ
จ้ะ เบิ่งเอาไหมเอ้ย
ไม่ค่อยหรอก
เอาไว้กันนี่เว้ย
ประมาณสิบปลาย
กูว่ามันปากอมอยู่ในปากมันขาหนก
ไม่ทำบ่อยู่บ่
มุ้ยมุ้ย
บ่ออกนะ
ผมไม่เอาไปเอาป้าตู้นี่เอาเบิดมา เวลาแล้วนะผมว่าผมไม่เอาเตี้ยว่ามาเอาป้าในตู้
แล้วหามันเป็นอะไรกันตาม ในตู้เราไปเลยครับ
คือว่าเอาเบิดของเมียเบิด
ทางนั้นนี่ก็เมียนเบิดนะกระชาม
แล้วก็
อืมมันยังคาคอลูก
ข้าวเลย
อะไรดวงกัน
เอามา
เอาเงินมาเท้าคาป้า
ออกแล้ว
อย่าลงหัว
เดี๋ยวขอมาเลยแม่ อืมสวยเจ้า
หยัง
เมื่อยบ่
เห็นหุ่นเมื่อเขียนก็เขียนไปดิ
เมื่อยบ่จำกูดึงน้ำอยู่บ่ ต้องยกแรกน้ำเบิดขึ้นมาหน้า
อืม
มาหาน้ำเย็นบอกมี
เอาเถอะเดี๋ยวเนี่ยมัน แกกันนะไปลงเลย เป็นหน้าแดงตาดำ
หาหกบดถูแล้ว
แม่ต้าได้แต่รอบเช้ารอบแรงเป็นวินลงบ่ได้ เนาะไป
เราเก็บปวดไปแค่แขน มันมาเฉาะยังวะ
สอบแดง
หันมาเอาไป
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ปวดแขนเอาเปลี่ยนไปหนาลงไปตัด
นั่นไง
อย่าเห็ดปลาคอเด้อ
มันบ่ได้ไง จะจับได้
สิตัดต้นไม้
อย่าเห็ด
เพราะมันชูจนเพิ่
ว่าน่ะต้นหักไปหลายต้น
นี่นี่นี่
ตัดตัดต้นนั่นแม่เอาดินมา อันนี้ผมใบมัน
ให้มันกินบ่ในบักทอดินนี่ ให้มันกินบ่
คือมา
เพิ่งให้มัน
ปวกขึ้นหลายต้น
อ่ะเอา กินเป็น
อยากกิน
อืมอืมอืม
อ่ะจริง
มันมาตกเนาะ
ใบมันเหี่ยวมัน
อืม
มันขึ้นแล้วมันเหี่ยว
อืม
ข้างเขาไง
เนาะ บ้านเขาคือบอกค่าคอย
สามแซงว่าคิดคิดสามแซงว่า
คนมาตกเนาะ
เย็นหน่อยแข็งจ้ะ
คนที่ยัง
ใส่ช่องมือเลย
อืม
เอ้า
เอาดิ้นมันดี
นี่วางเที่ยวบอก หืม
เฮ้ย
เอากำยังอ้อย
เฮ้ย
จริงเลยจะจริงเลยจะจริงเลยจริงจะจริงเลยจะจริงเลยจริง
คนนก
เลยจะจริงเลยจริงจะจริงเลย
คนนกเข้า
บ้า
แต่ไปที่พอมาแล้ว
ไปดีละ ไปดีละ
คนวังเช้าเนี่ยบ่หรือวังเที่ยงครับ
เกี่ยงนี่
เออ
ทำแบ่งมากินเนี่ยไปจงว่าเขากินเขาบุกกิน
อืมเลยกินเอง
กินแรงอีก
เอารอบแรกได้กินเดียว
ของแซ่บมุ้ยพอกิน
รอบแรกก็กินคนเดียว
เอาเสียได้อยู่ว่าอิ่มก่อนเอามาน้ำหลังเหรอ อิ่มแล้วขอเอามาน้ำหลังเหรอ
มันเปื่อปนแล้ว มันก็มันนัวเลย
มันบ่นัวกับเจ้าอินเดี๋ยวดึงหูบ่
อืม ไอ้เลือกที่เราดึงหูกูยังบอก
อืม
อืม อืม อืม
เอาให้ขวัญ
อืม
อย่าตื่น
หนูเลย แล้วกันบ่
กินหลังแรก
หนูครบมือครับ
เจ้า เจ้ามาขาย
บอกไม่บอกไม่อ้อนก็ต้าว่าครบมือกระดูกกูบ่ให้ทิ้งเอาไปส่งมันเด้อกระดูกมัน
เขาก็ยอมแล้วก็ดูคน
ก็พอเขาเลยกระดูกมันกระโตก
อืม
ตุกกับตุกกับ
เบิ่งเอามาเบิ่ง
จักจันก็ยังหลายไปจัง
ว่ามาขาย
เบิ่ง
ได้แล้วไปรู้
เบิ่ง
ไปปลานี่ อืม
อื้อให้กะอิ่มไปแหละปะลุงเอ้ย
หันดิ
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมช่องของแม่ต้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
หลุดลงเลยก็ได้ได้เด่น
บาตาในเด้อปลา
ช่อง
ช่องน้อง
ลุง
น้องเมฆน้ำพี่น้องซอยเชียร์ซอยดันหน่อยเด้อพี่น้องขอบคุณลองหนา
มิตรนำเด้อปะลุง
สบายดี
จากคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
กินนมนี่